ที่บอก
ที่หลวงมี เติมของ
ขอลูก
ใจมากเลยอะแกเตรียมจะขิงเราแล้วอะบอส
โอเคนะครับ 3 นัดนะ โอเคครับกดเหมือนที่เมื่อกี้บอก โอเคครับกด save ครับ
ขอบบนเลย
โดนครับ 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 โอเคครับ
โดนอีกครับ
ลูกหมดครับ
กำลังสนุกเลยอ่ะ
เอาไหมเอาอีกไหม
เอา เติมของ
ขอลูก นิ่มไหม
ลองอ้อเวลา
นิ่มค่ะ
อันเนี้ยที่หลวงมี
ยิงจะท้าใครบอก
แล้วไม่ยอมให้เบิกแล้วไม่ยอมให้เบิก
ที่หลวงมี ที่หลวงมี ขอยืมเบิกกับน้องได้
เติมครับ ไม่ใช่เบียร์ก็เติมได้
รู้เรื่อง ที่หลวงมีเบิกได้ ไม่อยากเข้า
เข้าละ ปิดโบครับ
สายยิงครับ
โอเคครับโดน
ตีโลไว้สี่
โดนครับโอเคครับ
ทำไมลูกแรกมันต้องไม่โดดเห็นแล้วจะเป็น
ดีครับ สีลาย